โดนเอ็ดแล้วนั่งซึมเลยปะไปลุกไปลุกไป ไปลุกขึ้นไป
น้ำว่า
ก็จะเข้าห้องน้ำจะเข้าไปทำไมลุกขึ้นเร็ว
เดี๋ยวฉันหยิบขยะฉันหยิบขยะ
ไปเร็วเร็ว
ทำไมลูก หวานโถ
งอน งอนงอน
โถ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  ตัวที่รักของพี่ออย
จะเข้าห้องน้ำเอาขาเขี่ยแล้วพี่เอ็ดเมื่อกี้นี่ไง
เขาไปนอนในริมห้องน้ำเลยอะ
มันมันมันชอบไปนอนแบบพื้นมันเย็นนะบางทีมันก็เข้าไปดูว่าหามองหาจิ้งจกไง
อ้าวเราอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
มองหาจิ้งจก
หวานไม่เอาลูกไม่เอาลูก
ไอ้นี่ ไอ้นี่ตัวใหญ่แค่ไหนมันก็เพชฌฆาต
ไม่เอาลูกไม่เอา
ดูมันงอนน่ะ ดูความงอนของนางสิ นางโดนเอ็ดนางจะเข้าห้องน้ำโดนเอ็ดดูความงอนของนางอ่ะ เฉย ไปลุกไปลุกไป
อะไรเนี่ย
ไปนอนไปนอนไปนอนตรงนู้นไปตรงนี้ห้องน้ำไปมันสกปรกไปลุกไปลุกขึ้น หวาน เร็วๆป่ะ
นั่นไง
ก็หนูดื้อถึงโดนเอ็ดนะถ้าหนูไม่ดื้อแล้วใครเขาจะเอ็ดล่ะ หนูชอบเข้าห้องน้ำนี่นา อ่ะ ป่ะ ลุกขึ้นเร็ว มาเด้อมาเด้อลุก ปิดไฟแล้วปล่อยให้อยู่มันมืด มาลุกขึ้นเร็ว ลุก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  เร็ว
โอเคโอเคโอเค
แสบบ่
แซ่บบอก
แสบบ่
แซ่บหลายๆเด้อ
แปลว่าอะไร
แซ่บอร่อยมากๆค่ะ
ถูก
Name tag Name tag ว้าวเขาเรียกว่าอะไรนะว้าว ว้าว ว้าวอะไรนะพี่ดาวพี่ออน
เว้า
เราพูด
เว้า
ว้าวอย่างเดียวเหรอ
เว้ารู้เปล่าว่าคืออะไร
พูด
อ่า แล้วอะไรอีก
แล้วก็ พี่ดาวพี่ออนเคยสอนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ็ดเสียง
อะไรนะ
เฮ็ดเสียง
เฮ็ดหยัง
อ้าวเหรอเฮ็ดหยัง
เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดอีหยัง
เออแปลว่า
ทำอะไร
เออ อะไรอีก
ภาษาไทยวันละคำ
เออแล้วอะไรอีก
อืม อื
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
หืม
เดี๋ยวอยู่นี่
อะไรอ่ะ
มานี่
อะไร
เข้าไปแล้ว
เอ้า
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ให้เข้า เอาออกมาเลยหวานออกมา มันเข้าไปทำไมล่ะเชะแฉะ
เข้าหวานออกมา
น้องออยเปิดเปิดไฟตรงหน้าห้องน้ำนี่ข้าง อันบนอันบนเออ
หวานไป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 
ออกมาลูกไม่เอาปิดปิดแล้วออกมาเร็ว
ไปเลยไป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 เออ
เฮ้ยเหม็นจะตายห้องน้ำ
รู้ว่ามุดเข้าไปมุดเข้าไปคนเดียวอ่ะ เมื่อกี้
ก็บอกแล้วมันเผลอไม่ได้เผลอได้ที่ไหนล่ะ ไม่ได้เลย แล้วหนูไปนอนอย่างนั้นน่ะแล้วก็ขนเปียกแล้วมันก็เป็นเชื้อรา
ไหนลูกไม่เอาลูกไม่เอา
ปิดปิดเลยอะห้องน้ำอ่ะ
หนึ่ง สอง สองสาม สี่
งอน
เอา
งอน งอนแล้ว
<laughs>
สงสารนะรู้นะว่ามันร้อนแต่ก็จะทำยังไงได้ไม่อยากให้มันเข้าห้องน้ำ
ไม่เอาลูกไม่เอาเดี๋ยวขึ้นห้องแล้วเดี๋ยวขึ้นห้องแล้ว
เพราะว่าบางทีเผลอมันไปเลียน้ำอ่ะ น้ำในถ้วยนี้มันยังไม่กินเลย ต้องเอาประเคนจนถึงปากอ่ะมันถึงจะกิน นู่นตีสี่จะกินน้ำขึ้นไปเคาะประตูห้องนอนเรานู่นนะก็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 อยู่นั่นนะ เข้าไปกินน้ำ ไปแล้วดูมันโยมยกขาหน่อย ดูมันยกขา ชี้ได้ตรงมากเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายเด็กดื้อเด็กน้อย เด็กดื้อ